นี่ล่ะ มาพักตรงนี้ได้เนาะนี่ ช่วงนี้พอดีเลยยามมื้อแลง นี่เนาะ สั่นว่างยังก็ได้เนาะ วางสิ่งของไว้นี่ก็ได้ เรียบเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นหินปั้น อิหยัง เป็นก้อนเป็นก้อนแบบ คล้ายๆภาพวาดเลยเนาะ แบบ ก้อนบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าลายอีหลีเนาะ อาจสิเป็นป่าหินก็ได้เนาะตรงนี้เนาะ สีดูเนาะนี่ หิน มันเป็นป่าหินนะเนาะนี่เนาะเรียกว่าป่าหินก็ได้เนาะ ตั้งแต่พีเลลงพุ่น ในแอ่งน้ำในนี่ก็มีเบิดเนาะป่าหินมันก้อนบ่ใหญ่เนาะ ลงไปโน่นแหละ ลายอีหลีเนาะ ลายคัก ตรงนี้ พอน้ำมันไหลมาจากนี้เนาะ นี่ครับ แต่ลุดลงก็บ่ลุดเนาะเนาะ มันสิไหลลงก็บ่ไหล ก็มันเป็นตรงนี้คล้ายๆกับ อยู่หาด ทรายสูงเนาะก้อนกลมๆเนี่ยนี่ ก็เรียบแน่อยู่ หากแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่หาดทรายสูงนี่มันเป็น หินสีดำเนาะครับ เป็นทางน้ำไหลออกมานี่เนาะ หินนั่นก็ลูกกลมปานลูกฟุตบอลเนาะ เหมือนลูกฟุตบอล เนาะ แต่ละหมอดมันก็จะเป็นทางน้ำไหลลงมาเนาะ หินมันก็เป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ มาหอดฝั่งนี้เนาะ แต่ก่อนอยู่ฝั่งโน้น นั่นแหละ แต่สิพา FC เดินเลาะไปนี่เนาะวันนี้ ผมว่าแต่ฝั่งโน้นว่าสิเลาะมาพี่มันไกลเนาะเลยขับรถ ย้อนมาพี่เนาะ มาจอดรถไว้พี่บุงช่วยพี่เนาะบ้านนี้แต่ก็ลงมานี่เนาะ บ้านนี้ก็สิพา FC เดินไปนี่เนาะเดินเลียบไปฝั่งนี้ที่เฮามองมาเกาะฝั่งนี้เนาะเกาะแก่งฝั่งนี้ ฝั่งทางบุงช่วยเนาะ แล่ๆกันไปทางแก่งช้างหมอบเนาะลงทางนั้น แต่พอดีมันขามมาเกาะทางนี้บ่ได้เนาะ มาเกาะมาแก่งทางนี้บ่ได้ก็เลย ขับรถย้อนกลับมา จอดอยู่ทางบุงสวยเนาะวันนี้เฮาก็สิเดิน ไปตรงนี้ก่อนเนาะที่เรียบๆก่อนเนาะ แล้วก็สิเดินอ้อม ไปฝุ่นเลยเนาะ อ้อมไปฝั่งทางนั้น FC ได้ดูนำกันเนาะครับ บนเพิ่นก็ ไถไหลมันอยู่เนาะ บนฝั่งพูน มาเบิ่งว่า เป็นจังไดเนาะหินทางนี้ ด้านหินเป็น เกาะเป็นแก่งคือกันเนาะนี่ เป็นเกาะเป็นแก่งลงมาคือกัน ช่วงนี้จะครึ้มเนาะ ว่ามันฝนสิตกอยู่ ฟ้าห้อง เมื่อกี้นี่ แต่บัดนี้ก็หายๆไปเนาะแต่ยังครึ้มอยู่ ก็ยังบ่ทันวางใจมันเนาะ ฝนสิตกบ่ เนาะ ฝั่งทางนี้บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ ฝั่งทางหมู่สวย อันนี้วันหมู่สวยทางฝั่งแก่งช้างหมอบเนาะ มันสิต่อกันอยู่กับแก่งช้างหมอบเนาะ ตัวนี้ก็เป็นผาหิน ผาเตี้ยๆเนาะตัวนี้ ยืดออกมาหน่อยเนาะหลายเติบ พอกลมลบฝนลบแดดได้ โอ้ตัวนี้ก็เป็นบุงอยู่เนาะ เนาะ ตรงนี้ มันก้อนบุงใหญ่เลยเนาะ โอ้ตรงนี้ น้ำคือสิไหลสอกมันเนาะ นี่ครับ น้ำมันไหลเสาะลงตรงนี้เนาะ แล้วก็ออกโน่นเลย ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบ่งเนาะ ที่ว่าเราเดินอยู่ตรงนั้นเนาะ ตอนแรกว่าสิย่างมานี่แหละ แต่พอดี รถเขาจอดไว้โน่นเนาะแก่งช้างหมอบ ก็เลย ตัดสินใจใหม่เปลี่ยนใจใหม่เนาะไปขับรถมาพี่ มานี่ละมาจอดไว้ บุงสวยพี่เนาะ เจ้าจะบริย่อนไปไกลเวลากลับเนาะครับ อันนี้ก็สิย่างไว้ผม นี่ละย่างตามนี่ ย่างตามนี่ขึ้นไปโน่นเลย สิอ้อมไปเนาะ ให้ทั่วเกาะแก่งนี่เนาะ เท่าที่สิไปได้เนาะครับ FC ดูน้ำกันเนาะครับเนาะ แต่ละหม่อง แต่ละบ่อนของลำน้ำโขงเนาะครับ ช่วงนี้คลิปนี้ก็ อยู่ทางแก่งช้างหมอบ บ้านบุงสวยเนาะครับเนาะ มันสิต่อกันอยู่ กับ FC ติดตามนำกันเด้อครับเด้ออย่าเฝ้าทีมกัน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ พอสิได้มีกำลัง พลัง ในการ ขึ้นลงริมน้ำโขงเนาะครับ ตรงนี้ก็ไปทางน้ำไหลลงไปนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นลูกว่าลูกฟุตบอลเนาะนี่นั่นก็ได้ ช่วงนี้ดีหน่อยเนาะมัน อากาศมันครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยเนาะแต่ว่าคือบ่มีฝนแล้วเนาะมันแจ้งออกเลยทางนี้ เมฆมันหายไปเบิดแล้วเมฆ เข้าฝนตกนี่บ่ค่อยมีแล้วเนาะ นี่ครับ ฝนก็คือสิบ่มีแล้วเนาะนี่ แต่ก็วางใจบ่ได้เนาะเพราะว่ามันหน้าฝนพวกนี้ ไปดูตรงนี้เนาะ แต่ละหม่องแต่ละนี่มันก็ต่างกันเนาะ หินเป็น ร่องน้ำเป็น ลาดเป็นแผ่นหินลงไปหันเนาะไปหาบุงเนาะน่าจะเรียกบุงเนาะ นี่ครับ ทางนี้ก็มาจากนี่ละ จากโน่นแหละ ลงมาเนาะ ลงไซดี สิลงไป ทางนี้เนาะ ไปลงทางเก่าแล้วเนาะ เป็นทางน้ำไหลมานี่เนาะ หินนั่นก็ลูกกลมปานลูกฟุตบอลเนาะ เหมือนลูกฟุตบอล เนาะ แต่ละ หมอดมันก็จะเป็นทางน้ำไหลลงมาเนาะ หินมันก็เป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ นี่ ตรงนี้ พอน้ำมันไหลมาจากนี้เนาะ นี่ครับ แต่หลุดลงก็บ่หลุดหน่อยเนาะ สิไหลลงก็บ่ไหล ก็เป็นตรงนี้คล้ายๆกับ อยู่หาด ทรายสูงเนาะก้อนกลมๆเนี่ย แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่หาดทรายสูงนี่มันเป็น หินสีดำเนาะครับ หินสีดำ ก็สิเดินไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เดินไปเรื่อยๆ ไปสิดูไปเรื่อยๆเนาะครับ ตรงนี้มันมีถ้ำนิดหน่อยนี่ตรงนี้ มีหยังบ่ในถ้ำนี่ มันก็บ่แม่นถ้ำคล้ายๆถ้ำมันละวะ เนี่ยเนาะ มีหยังเนาะ มันก็แค่เป็น หรือหินตกน้ำมันขังอะเนาะ นี่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้น หินหยังเนาะหินทรายหรือหิน อิหยัง บ่ฮู้เนาะ ตรงนี้มันก็ ละเกะละกะอยู่หลายอยู่เด้เนาะหินนี่เนาะแปลกเลย เอาใส่เป็นที่กิ่งมาอยู่ตรงนี้เนาะ ไหลมาจากข้างบนหมดละคือ อ๋อมันหินหลายอยู่ที่แถวนี้เนาะ นี่ก็เอียงกระเทเลอยู่ ตัวนี้คือสิไหลลงมาจากนี่เนาะนี่ คือสิไหลลงมาจากนี่นะแตกจากนี่บ่นี่ มันเรียบๆนี่เนาะ นี่ คือสิมันไหลลงมาจากหันมาคือแล้วก็บ้านตรงนี้ เนาะ ตรงนี้ข้างบนก็เป็นลานเนาะ ลานหิน ก็เป็นก้อนใหญ่อยู่เด้ตรงนี้ เริ่มมีแสงแดดแล้วเนาะ เอ้า ตรงนี้ อ๋อ สิแม่นเพิ่นมาใส่มองใส่หยังเนาะ เพิ่นเอามาปาไว้นี่เนาะ ของชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นมาใส่มอง นี่เรือเพิ่น เรือเพิ่นอยู่นี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นบุ่งเป็นแอ่งเนาะ เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสแหละ ตอนนี้เฮาอยู่ข้างใต้ผาเนาะ อยู่ข้างใต้ของดอนหินเนาะ มันเป็นดอน อาจจะไปขึ้นไสดีเนาะ ไปขึ้นตรงนี้เนาะ ใกล้บุ่งอะนะ ตั้งใจพายสีมาดูหิน หินแปลก หินบ่แปลก หินสวย หินบ่สวยเนาะ แต่ละสถานที่ ส่วนมากละทรายมันสิน้อยเนาะ แต่ก็มีอยู่ ส่วนมากมีแต่ลานหินละหลายเนาะ ว้าว ก้อนหินก้อนใหญ่เลยเนาะนี่ มันเป็นน้ำมันไหลลงตรงนี้เนาะ มันเป็นมา มันน่าสิไหลมาจากทางนี้เนาะ น้ำนี่ นี่มันใกล้สิไหลลงแล้ว หินก็ได้นะ ไหลมาลงมานี่ก็มาหงกันอยู่ตรงนี้เนาะ มารวมกันอยู่ตรงนี้น้ำ เพราะหินตัวนี้มันกั้นไว้อยู่ เพราะว่า มารวมกันอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าหินก้อนนี้มันกั้นไว้อยู่เนาะนี่ นั่นแหละ เอ้า ที่จริงว่าสิเดินมานี่เนาะ มาข้ามนี่อันนี้ แต่มันไกลเนาะ เพราะว่ารถมันจอดอยู่โน่น บ่ไหว เวลาสิกลับเนาะ มันต้องเดินย้อนไป ก็เลยไปเอารถขับมาจอดอยู่ทางบุงสวยเนาะ ลงมานี่ ก็เดินดูไปรอบๆ แล้วก็ขึ้นไปเลยเนาะ บ่ต้องย้อนไปไกล มันเหนื่อยเนาะ โอ้ ตอนนี้มันก็ลงไปกระแทกตรงนั้นเนาะ จนแตกคือกันละหั่นก็ได้ ต้องขึ้นกลับไปขึ้นทางนี้เนาะ จังสิไปได้ นี่ มาลานหินกว้าง ตรงนี้ก็เป็นที่น้ำมันไหลลงเนาะ ไปทางนี้ เดี๋ยวไปขึ้นหันเนาะขึ้นได้บ่ อ๋อแดดเริ่มออกแล้ว แสดงว่าฝนบ่ตกแล้วผ่านไปแล้วเนาะ โอ้ ลานหินนี่มันกว้างเลยเนาะ เฮ้ยไพ่เซ่เดินไปหน่อยแล้วเนาะ ไปโน่นเดินไปนี่ แล้วก็อ้อมไปโน่น อ้อมไปโน่นจนสุดพุ่นแล้วเนาะ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นตรงนี้เนาะ ต้นหางนกยูงดอกแดงๆสมๆมันเนาะ นี่ ไปทางน้ำไหล บ่มีหินสูงเนาะแถวนี้ หน้าผามันบ่สูง บ่คือผาสั้นบ่คือ 3,000 โบกเนาะ อันนั้นมีโศกมีเหว มี กำแพงหิน มีผาหินเนาะ แต่ตรงนี้บ่มี เป็นลานหิน ทั่วไปนี่เนาะ แต่ว่าลานมันบ่เรียบ เป็นลานหินแต่ว่าลานหินมันแบบว่า เป็นก้อน เป็นก้อนไผ่ก้อนมันนี่เนาะ โอ้ มันบ่มีต้นไม้เลยแถวนี้ อู้นก หลายๆเนาะ มันนกหยังบุล่ะ โอ้โหว่า FC เห็นบ่เนาะ โอ้ เอามารบกวน ถิ่นมันเนาะ ไป เดินต่อนะเฮา แบตเหลืออยู่ 50% เนาะ หัวจะได้ไปหอใดหอไซเนาะ ก็ FC ดูไปเรื่อยๆเนาะครับ หอไซก็หอทันแล้วเนาะถ้าแบตหมด ชาร์จก็ใส่เวลา ที่ค่ำก่อนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าบ่ายสองกว่าๆเนาะ นะครับ โอ้ นกอย่าง เสียงวีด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 มันห้องเนาะ แล้วก็สิโง่มา เนาะ ลานหินกว้างเนาะ ทางนี้ทางทิศตะวันตกเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นแอ่งเนาะ ตรงนี้เป็นลานหินก้อน มีแต่ก้อนน้อยๆเนาะ หินก้อนน้อยๆ หินก้อนบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าลายดีเนาะ อาจจะเป็นป่าหินก็ได้เนาะตรงนี้เนาะ สีดูเนาะนี่ หิน มันเป็นป่าหินนะเนาะนี่เนาะเรียกว่าป่าหินก็ได้เนาะ ตั้งแต่พีเลลงพุ่น ในแอ่งน้ำในนี่ก็มีเบิดเนาะป่าหินมันก้อนบ่ใหญ่เนาะ ลงไปโน่นแหละ ลายอีหลีเนาะ ลายคัก จักว่าหินแนวใดเนาะ แต่ว่า เพิ่นว่ามันบ่มีชื่อเนาะลานหินแถวนี้ ถามเพิ่นแล้วเนาะ ไม่มีชื่อ ตัวนี้เป็นลานหินแปลกๆเนาะ จะเป็นชั้นอยู่เนาะ นี่ นี่สิเนาะ ว่าเป็นเทปูนตามถนนเลยเนาะนี่ เป็นชั้นอยู่นี่ ก็โน่นแล้วล่ะครับ แปลกๆเนาะแถวนี้ คล้ายๆเหมือนกับอยู่ในภูนี่หยังอะเนาะหินมันก้อนมันบ่ใหญ่ บางที ในป่าในเขาสิ จะเป็นหินก้อนน้อยๆนั่นนี่ แล้วก็มันก็น้ำมันก็สิไหล ลงไปในซอก หินน่ะเนาะ ป่าหินก็คักแล้วนี่ ไปโน่นเลย ต้นไม้บ่มีใบเลยช่วงนี้ มันตายเบิด ต้นอิหยังก่อนต้นแซงต้นอิหยัง ลืมละ ถามเพิ่นอยู่ เนาะ คล้ายว่า ยกมาสอนกันไว้ก็มีเนาะ หิน นี่ เป็นลานหินเรียบๆจังซี่เนาะ แปลกอยู่เด้อ เนาะครับ คือเขาเทปูนนี่เนาะตรง นี้ หินชั้นบ่แนวนี่ คือว่าหินหยังอ่ะนี่ เนาะ มันจะเป็นชั้นอยู่เนาะนี่ เนาะ ชั้นเป็นชั้นอยู่เนาะนี่มันแตกก็ได้ แตกออกมาก็จะเป็นชั้นไผชั้นมันอยู่เนาะแตกออกมาก็ได้ อยู่เรียบๆฝั่งทาง แก่งช้างหมอบเนาะตอนนี้ เนาะ นี่เมื่อกี้นี่ เฮา เมื่อกี้นี่พายซี่ ตรงนั้นล่ะ ขึ้นไปดอนนะเนาะ ขึ้นไปดอนตรงนั้น ข้ามไปหันไปตรงหาดทรายนั่นเนาะ ไปหันละมันมาบ่ได้เลยเนาะติดน้ำอยู่ตรงนั้น มันมีน้ำมันลึกเนาะ ข้ามมาบ่ได้ก็เลย ตัดสินใจใหม่มาครับมอไซค์มาจอดไว้บุงสวยเนาะ ก็เลยลงทางนี้มันจังมาดอนนี้ได้ ไกลเนาะ หินนี่ประดิษฐ์ไปแบบหนึ่งเนาะปานอิฐเนาะนี่แตกเป็นก้อนเป็นก้อนปาน ที่เขาไปปู ทางเดินน่ะเนาะฟุตบาทน่ะเนาะนี่ แตกอยู่แนวนี้เนาะ คนละแบบเนาะ คือกัน เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆเนาะแตกออก 68อยู่ได้เนาะ ตัวมันมีแต่ทรายเนาะทางนั้น เราจะไปทางนี้เนาะ ไปซีเดินดูทางนี้ ดูลานหินเนาะกลางลานน้ำโขงเนาะครับ อยู่แถวๆบ้านบุงสวยเนาะครับเนาะ แต่ลานหินนี่บ่มีชื่อเนาะครับ มันบอกบ่มีชื่อว่าซั่น แต่หินสูงๆสวยๆใหญ่ๆบ่มีเนาะครับมีแต่หินแบบเป็นลานหินก้อนเล็กๆเนาะ ก็บ่เล็กหรอกว่า นี่ อันนี้ก็เป็นหินปั้น อิหยัง เป็นก้อนเป็นก้อนแบบ คล้ายๆภาพวาดเลยเนาะ แบบ ไปสิมาสุดทางนี้เนาะ ตอนนั้นมันยืนตายอะเนาะ หน้าฝนมากตายเสย ฝนตกใส่ตายซ้ำ ก็แปลกก็เลย หน้าแล้งคือจังเขียวอยู่ เป็นเกาะลงมาเป็นเกาะลงมาซั่นเนาะ ยาวไปพุ่นเลย กลางลำน้ำโขงนะครับ แต่ลานหิน หาโอกาสยากเด้อนี่ถ้าสิมาเดินดูจังซี่เนาะ บางคนก็บ่มีเวลาเนาะ บางคนก็สู้บ่ไหว มันแดดเนาะครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มแห้งขึ้นมาเรื่อยแล้วเนาะ ว่ามันครึ้มอยู่ห่างยังดีๆอยู่ บัดนี้แดดมาล่ะ เดินไปฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งประเทศลาว บ่ฮู้ว่าเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะทั้ง มันไปได้ก็สิไปเบิ่งให้เนาะ นี่คล้ายๆกำแพงเมืองเก่าเลยเนาะ คล้ายๆเป็นกำแพงเมืองเก่าเลยแถวนี้ มีหิน ลูกกรวดลูกยางน้ำเนาะคล้ายๆปูนมาแตกเนาะ สมัยก่อนแล้วเนาะนี่ มันต้นเอียงเนาะนี่เนาะ ผู้ใดเบิ่งก็ รู้จักก็คอมเมนต์มาเด้อครับ นี่เนาะ เป็นแอ่งตัวนั้นเป็นถ้ำเขาหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ถ้ำบ่สูงบ่ใหญ่ คลองน้ำไหล กลางลำน้ำโขงอะเนาะ กลางลำน้ำโขงมันก็ยังมีอยู่เด้ คลองน้ำนี่ เดี๋ยวจะไปทางนี้เบิ่งไปได้บ่นี่เนาะ เดี๋ยวจะไปดูเนาะ โอ้ ก็ยังมีที่หลบแดดอยู่เนาะนี่ นี่ล่ะ มาพักตรงนี้ได้เนาะนี่ ช่วงนี้พอดีเลยยามมื้อแลง นี่เนาะ สั่นว่างยังก็ได้เนาะ วางสิ่งของไว้นี่ก็ได้ เรียบเนาะ ก็ไหลลงไปทางนี้เนาะ ตรงโน้นตรงที่เราไปก่อนเนาะ แก่งช้างหมอบตรงนั้นไปทางนั้น วันนี้เราข้ามมาฝั่งทางนี้แล้ว พา FC เดินมาทางพี่ละ นี่ ตรงนี้ เป็นกำแพง เป็นผนัง ยาวเลยเนาะกำแพงหรือผนังเนี่ยเนาะ ยาวไปเลย มีทรายตรงนี้ ทรายคล้ายๆอยู่ 3,000 โบกเนาะ มีแอ่งน้ำอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ เป็นผานี่ธรรมดาเนาะครับ ทางนี้ น้ำมันก็มาหงมายังอยู่นี่เนาะ ตัวนั้นนี่ ตัวที่มันตายก็ตายไปตัวใหม่ก็อยู่เนาะ ธรรมดาของธรรมชาติเนาะครับ